เพื่อนๆเคยมีปัญหาบ้างหรือเปล่าครับว่าอยากติดเครื่องกรองน้ำแต่พื้นที่ของบ้านเราไม่พอ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำติดปลายก๊อกนะครับ ยี่ห้อ toray รุ่น เอส เอ็กซ์ หกศูนย์หก วี ครับ ตะแดน เครื่องกรองน้ำ toray รุ่นนี้นะครับ ผมมาสั่งมาจากที่โยโดบาชิประเทศญี่ปุ่น ส่งตรงมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย ว่าเครื่องกรองน้ำข้างในเนี่ย จะหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือแพคเกจจิ้งของเขานะครับโยโดบาชิ เดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกัน โอเปิล นี่ครับ ภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยครับ toray เอส เอ็กซ์ หกศูนย์หก วี มี digital meter ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจก่อนนะ แพ็กเกจเขาประมาณนี้ครับ ก็มีพวก accessory ต่างๆให้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย แล้วก็ผมจะไปติดตั้งให้ดูด้วยว่าเราจะติดตั้งกันยังไงนะครับ ไปดูกันซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะจากตรงนี้ กล่องนี่สีเขียวแมงทับเลยครับ ภายในกล่องอย่างแรกที่เราเจอก็เราเจอเลยก็คือคู่มือ และเชื่อว่าน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมศึกษาข้อมูลมาแล้วเบื้องต้น อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้กับก๊อกประเภทรุ่นต่างๆนะครับ แต่เราต้องไปดูกันว่าเราก๊อกที่บ้านเราใช้อะแดปเตอร์แบบไหนนะ ตัวนี้คือกรองนะครับ หาซื้อได้ในประเทศไทยนะครับ กรองตัวนี้ พวกตามโฮโปก็จะมีกรองประเภทนี้อยู่ด้วย หรือถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆ ผมมีเว็บแนะนำที่สำหรับสั่งซื้อนะครับ อันนี้จะเป็นฐานของเขา อย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้จะเป็นเครื่องของเขาเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกรองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกัน ตัวนี้เป็นน้ำธรรมดา ดิจิตอลมิเตอร์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ใส่ก๊อก รูด้านล่างนะครับ ถ้ารูนี้ก็คือน้ำไหลธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นรูนี้ก็คือน้ำกรองไหลนะครับ นี่น้ำกรองจะไหลช้าหน่อย น้ำธรรมดาจะไหลเยอะหน่อย ส่วนกรองจะอยู่ในนี้ดูซิว่าเขาแถมกรองมาให้ในนี้หรือเปล่า ไม่มีนะครับ ในนี้ไม่มีกรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอากรองตัวเนี้ยใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวที่ใส่ถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เดี๋ยวเรามาใส่กรองกันก่อน นี่ครับกรอง เราใส่ตามนี้นะครับ นี่ข้างในก็จะมีรูเป็น marker ไว้ นี่อย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ปึ๊บมันจะลงล็อก ถ้าใส่ไม่ลงล็อกยังไงก็ใส่ไม่ได้เราหมุนจนเจอล็อกอ่ะเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ฝาปิด ปึ๊บแค่นี้เองครับ ส่วนถ่านเดี๋ยวผมจะต้องแกะออกมาก่อน เมื่อกี้ผมลองใช้ถ่านหมุนแล้วนะครับสำหรับตัวที่เปิดถ่านตรงนี้ไม่ออกก็เลยไปเอาเหรียญสิบเยนของญี่ปุ่นมาอ่ะลองดูในคู่มือเขาบอกใช้เหรียญห้าสิบเยนในการขันนะครับเออละเอียดขนาดนั้นเชียร์ โอ้ออกจริงด้วย เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกัน ใส่ตามรูปเลยนะครับ ก็คือ ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูซิอีกทีหนึ่ง เอาบวกลงไป นี่ นี่บวกนะครับ อันนี้ก็บวกเอาบวกลงไป เสร็จแล้วเราก็ปิด ให้ตรงล็อก ต้องหาล็อกก่อน อ่า เจอล็อกแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราก็หมุน ปิด ดิจิตอลขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปติดตั้งกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ก๊อกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำ toray กัน เริ่มแรกเลย แต่เราต้องถอดหัวก๊อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อจะเราจะเอานี่อะแดปเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไป หัวก๊อกหมุนไม่ยากนะครับ ค่อยๆหมุนออกมา หลังจากนั้นเราก็ถอดตัวนี้ แล้วก็คล้องเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เอาไปเก็บไว้ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ค่อยๆหมุนไปนะครับ ระวังปีนเกลียวนะ เพราะว่าเกลียวของเขาเป็นพลาสติกเนี่ยเห็นไหม เราก็หมุนเข้าไปให้แน่นๆนะครับ โอเค หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องกรองน้ำ toray มาประกบกัน ตอนนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดวาล์วน้ำตรงนี้ ถ้าเครื่องกรองน้ำอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นการใช้งานน้ำปกตินะ ตรงนี้คือน้ำปกติ ตรงนี้ก็คือน้ำปกติเหมือนกัน นี่ ใส่น้ำจะค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราต้องการใช้เป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองนี้ นี่ เราต้องบิดลงมาข้างล่างนะครับ น้ำที่ผ่านเครื่องกรองจะออกมาลักษณะนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ดู จะมีดิจิตอลตรงนี้บอกลิตรอยู่นะครับ ก็คือพอเขานับครบศูนย์แล้วเนี่ย จากหกร้อยนะ นับครบศูนย์แล้วเนี่ย ก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองตรงนี้ หาเปลี่ยนได้ตามโฮมโปรเลยนะครับเราติดตั้งเครื่องกรองน้ำ toray เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเครื่องกรองน้ำ toray ของเราก็จะเป็นรุ่นนี้นะ เราสั่งนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย หกศูนย์หก วี นะครับ toray ไส้กรองใช้ได้ หกร้อย ลิตร แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะ อ่ะ ตัวนี้นะ รุ่น SX หกศูนย์หก วี ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตาม Shopee หรือ Home Pro เลยนะครับ กรอง ไม่กรอง แล้วก็ไม่กรองนะครับ ถ้าจะปิดปิดตรงนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับแม่บ้านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะ ใครใช่ก็กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วในคลิปถัดไปอ่ะผมจะมารีวิวอะไรติดตามรับชมกันได้นะครับ